ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบสอง ค่ำ เดือนหนึ่ง ปีเถาะ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานอาจจะเหนื่อย แต่ก็ไม่เกินความสามารถของคุณ อุปสรรคในงานเหมือนเครื่องช่วยขัดเกลาให้คุณแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ฉะนั้นวันนี้อย่ากลัวงานหนักและอย่าท้อถอย คุณจะสำเร็จแน่นอน สิ่งที่ควรระวังคือความแข็งกร้าวที่มีมากเกินไป อาจทำให้ไม่ได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้าง การเงิน คุณทำงานหนักและหาเงินได้เก่ง การเงินของคุณจึงคล่องตัวสูง แถมยังไม่ค่อยจะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ทำนองหาเพื่อเก็บ บางทีก็ควรหาเวลาใช้เงินซื้อความสุขให้ตัวเองบ้างนะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวทุกแขนงจะทำเงินได้มากเป็นพิเศษ ความรักและครอบครัว จะมีการกลับมาคืนดีกันของคู่รักที่แยกกันอยู่ หรือมีปัญหาระหองระแหงกันมานาน จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น และรักกันมากขึ้นอีกด้วย ขอให้ลดพฤติกรรมแข็งกร้าวที่สร้างความทุกข์ให้แก่คุณและคนรักมายาวนานลงในวันนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้โซ่ทองคล้องใจอีกด้วย สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริม และมิตรภาพ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความผ่องใสสง่างาม และความเป็นสิริมงคล เวลามงคล สามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน การงานของคุณเหมือนหยุดนิ่งอยู่กับที่ บางคนจะถูกพักงาน หรือต้องหยุดงานไปก่อน จากภาวะเศรษฐกิจที่หดตัว วันนี้ควรอยู่นิ่งๆ อย่าฝืนดันทุรังในงานมากเกินไป เพราะจะเหนื่อยฟรี แถมยังไม่มีอะไรคืบหน้า ให้รอจังหวะไปก่อนค่ะ การเงิน ธุรกิจของคุณจะสร้างรายได้ให้กับคุณอย่างเป็นกอบเป็นกำ ที่เคยซบเซาก็จะเริ่มเห็นแสงเรืองรอง ทำเงินได้มากขึ้น และมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ คุณมีโชคในเรื่องเงิน ซึ่งมักจะมาในรูปแบบของการได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากผู้ใหญ่ ความรักและครอบครัว ความรักของคู่รักจะมีความสุข ได้รับข่าวดีเรื่องครอบครัว หรือความรัก มีเกณฑ์ได้รับของขวัญ หรือโชคจากคนในครอบครัว คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับรักใหม่ หรือได้สานสัมพันธ์ที่มีอยู่ให้เพิ่มมากขึ้น สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมสุขภาพกายผ่องใส จิตใจร่มเย็น ชีวิตราบรื่น ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความอดทน เข้มแข็งกล้าหาญ เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน อย่าเอาเรื่องเอาราวหรือจริงจังจนกลายเป็นความกดดันให้กับผู้ร่วมงาน ควรหันหน้าเข้าพูดคุยกันด้วยเหตุผล งานวันนี้อย่าใช้อารมณ์ในการทำงาน เพราะจะเสียการใหญ่ ควรประนีประนอมให้มากจึงจะดีค่ะ การเงิน คุณใช้เงินจำนวนมาก หมดเปลืองไปกับของฟุ่มเฟือย ที่คุณคิดว่าจะช่วยทำภาพลักษณ์ของคุณหรือองค์กรให้ดีขึ้น มีการลงทุนที่สูง แต่ยังดีที่คุณมีรายได้เข้ามามากพอ การเงินจึงคล่องมือไม่เดือดร้อนอะไร ความรักและครอบครัว คนรักคู่ครองของคุณเอาแต่ใจ จนคุณเริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย ลองหาเวลาเปิดใจคุยกันดูนะคะ ส่วนคนโสด คุณยังไม่พบกับคนที่น่าสนใจ มากพอที่จะยอมเสียสละอิสรภาพที่คุณหวงแหน วันนี้จึงยังโสดต่อไปค่ะ สีมงคล สีม่วง สีชมพู เสริมความสามัคคี ไมตรีจิต ความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมพระเดช และการควบคุม เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้ต้องวิ่งวุ่นในงาน เพราะมีงานเข้ามาพร้อมๆกัน และยังต้องทำให้สำเร็จอีกด้วย คุณสามารถรับมือได้ แต่ก็มักจะเหนื่อยยาก อาจเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ยังไงก็ให้เตรียมความพร้อม และรู้จักประนีประนอม ก็จะผ่านไปได้ด้วยดี การเงิน วันนี้การเงินของคุณติดขัด ชักหน้าไม่ถึงหลัง แถมยังหาทางออกให้กับสถานการณ์อย่างยากลำบาก งดการลงทุน ให้กู้ยืม หรือเซ็นสัญญาใดๆ เพราะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาตามมาได้ ความรักและครอบครัว ถ้าคุณกำลังคิดจับปลาสองมืออยู่ ระวังจะถูกจับได้ และกลับบ้านมือเปล่านะคะ ความสัมพันธ์ที่มากกว่าสอง จะทำให้คุณเหนื่อย เพราะต้องใช้สมองไปกับการสับราง คู่รักมีเกณฑ์เริ่มจริงจังที่จะสร้างครอบครัว สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมลาภลอย การเงินราบรื่น ทรัพย์สินเพิ่มพูน ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความโดดเด่น ชื่อเสียง เติบโตรุ่งเรือง เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณโดดเด่นในวงสังคมการงาน มีชื่อเสียงในทางที่ดี ในด้านการมีน้ำใจ และเป็นที่รักใคร่ของบริวาร งานบริการ งานที่ต้องช่วยเหลือผู้ที่ด้อยกว่า จะก้าวหน้าและสามารถขยับขยายได้อย่างราบรื่น วันนี้เป็นโอกาสดีในการสร้าง connection และรับลูกน้องเข้ามาทำงาน จะได้ลูกน้องที่ดีค่ะ การเงิน การเงินคล่องมือมีเข้ามาหลายทาง โดยเฉพาะเงินที่เข้ามาจากความช่วยเหลือของคนต่างเพศ คุณได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ทางด้านการเงิน ความรักและครอบครัว ต้องระวังเรื่องสุขภาพของคนในบ้านเป็นพิเศษ ระหว่างความเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับประสาท ความเครียดสะสม โรคซึมเศร้า หากมีความผิดปกติ ควรเปิดใจเข้าหากัน และรีบไปพบแพทย์ ความรักยังไม่แน่นอน ไม่ควรทะเลาะเบาะแว้ง เพราะมีเกณฑ์คิดหรือทำอะไรโง่ๆได้ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมสุขภาพแข็งแรง และความเบิกบานใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมบริวารดี การติดต่อเจรจาราบรื่น เวลามงคล เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้คุณมักจะทำงานแบบจับจด เลยทำให้งานไม่เสร็จสักอย่าง ทั้งที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่โดดเด่นกว่าคู่แข่งหรือเพื่อนร่วมงาน แต่ก็จะติดตรงข้อจำกัดบางอย่าง ที่ทำให้คุณไม่ค่อยกล้าลงมือทำตามไอเดียของคุณอย่างจริงจัง กล้าๆหน่อย วันนี้จะรุ่งค่ะ การเงิน วันนี้เรื่อยๆในการหาเงิน หาเงินง่ายได้กว่าทุกวัน แต่คุณก็ชอบใช้เงิน วันนี้จึงใช้จ่ายมาก ซึ่งขอให้อย่าฟุ่มเฟือยจนเกินไปนะคะ มีเกณฑ์ใช้เงินไปกับการท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว คุณจะพบความสุขที่คุณตามหา หว่านพืชเช่นไรไว้ ก็จะได้เก็บกินผลอันหอมหวานนั้น คุณจะได้รับการตอบรับจากคนในครอบครัวอย่างที่ใจหวัง ปัญหาในบ้านคลี่คลายจางหาย ส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์ได้พบรักและสมหวังในรักที่หมายมั่น สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมอำนาจวาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานที่มีการติดต่อวิ่งเต้น เป็นนายหน้า งานที่มีหุ้นส่วนเป็นเพื่อนหรือคนรู้ใจ จะก้าวหน้าและประสบความสำเร็จตามที่หวัง หากคุณต้องการรับพนักงานใหม่ วันนี้มีเกณฑ์จะได้คนดีมีฝีมือมาร่วมงาน คนต่างเพศก็จะให้โชคในด้านการงานแก่คุณ การเงิน การเงินไม่เป็นไปตามที่หวัง หากรอเงินอนุมัติจากการกู้ยืม วันนี้คงยังไม่สมหวัง มีเกณฑ์เสียเงินจากการถูกโกง ถูกคนมายืมเงินแล้วเบี้ยว ทั้งที่มีความไว้ใจคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี หากพบปัญหานี้ให้ประนีประนอมยอมไปก่อน รอเวลาสักพักปัญหาจะคลี่คลายได้ ความรักและครอบครัว คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ อาจได้พบรักใหม่ หรือได้เจอคนที่ถูกใจแบบรักแรกพบ คนที่มีครอบครัวแล้วก็มีเกณฑ์ตั้งตัวได้ หรือได้เริ่มต้นใหม่ในถิ่นฐานใหม่ หากทะเลาะกันอยู่ก็จะได้คืนดีกัน และปรับตัวเข้าหากันได้ดีขึ้น สีมงคล สีเขียว เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมเสน่ห์ ความมั่งมีร่ำรวย เงินทองคล่องมือ เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาคนเกิดวันเสาร์ การงาน งานที่คาดหวังไว้จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณรอคอย คนที่สมัครงาน วันนี้คุณมีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดี สิ่งที่คุณรอคอยอยู่จะได้บรรลุเป้าหมาย อีกมุมหนึ่งคือสิ่งที่ไม่ดีที่คุณทำไว้ก็จะมีการตอบสนองคุณเช่นกัน การเงิน การเงินของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น สมกับที่คุณขยันอดทน แต่อย่างไงก็ให้ระวังความเปลี่ยนแปลงผันผวนในธุรกิจที่จะทำให้การเงินของคุณไม่นิ่ง คนที่ซื้อหุ้นไว้เก็งกำไร ช่วงนี้ยังมีความผันผวน ขอให้ระมัดระวัง ความรักและครอบครัว คุณมีเกณฑ์ได้รับมรดกก้อนใหญ่จากครอบครัว หรืออาจเป็นโชคก้อนใหญ่ หากมีการพบปะกันในหมู่ญาติมิตร จะมีการแบ่งผลประโยชน์ หรือปรึกษาในเรื่องธุรกิจที่ทำร่วมกัน สุขภาพแข็งแรงดีทั่วหน้า คนโสดอาจได้พบรักกับคนที่มีฐานะดี สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมยกย่อง ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ เวลามงคล หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสามนาฬิกา